นี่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 ดูดู โอ้ ตอนนี้ชอบหน้าตัวเองมาก หน้าดีขึ้นนะ ก่อนหน้านั้นคือหน้าเหียกมาก ตอนนี้หน้าดีขึ้นแล้วนะจ๊ะอ่ะดูกันว่าอะไรได้ไปต่อกับเราในปี 2026 อันแรกเลยก็คือ มอยเจอไรเซอร์จากแบรนด์ AMT อันนี้คือซื้อต่อตามต่ออย่างต่อเนื่อง เพราะว่าดีงามมากๆนะจ๊ะทุกคนอ่ะต่อไปที่ขาดไม่ได้เลยก็คือเรตินอลแต่ที่เราใช้เป็นเรตินอลฟอร์มยานั่นเองทุกคนจะต้องไปหาซื้อกับร้านยาต้องไปคุยกับแพทย์ ไปคุยกับเภสัชเองนะจ๊ะ ตัวนี้เราไม่สามารถที่จะโปรโมทได้จริงๆนะจ๊ะทุกคนอ่ะแล้วก็ทานะจ๊ะแล้วก็ทิ้งไว้ให้มันเซ็ตตัวอะไรแบบนี้นะจ๊ะทุกคนประมาณนี้แล้วก็ตามด้วยอะไรนี่เลยไนอาซินามายซึ่งใช้ยี่ห้อไหนก็ได้นะ แต่เราก็ ใช้ยี่ห้อของ d พาวเป็นแบรนด์จาก TikTok นั่นเองนะทุกคนก็ราคาย่อมเยาเนาะแล้วก็ลองใช้ของนางก็ถือว่าโอเคนะเออเท่าที่เราลองใช้มาก็ถือว่าโอเคเลยนะจ๊ะทุกคนตามนั้นนะจ๊ะทุกคนประมาณนี้นะจ๊ะหลังจากนั้นพอเราทาเรตินอลแล้วก็ไนอาซินามายเสร็จเรียบร้อยแล้ว เราก็ตามด้วยพระเอกของเราก็คือมอยเจอไรเซอร์จากแบรนด์ AMT นั่นเองนะจ๊ะทุกคนเราใช้เป็นสูตร light นะฮะใครที่หน้ามันให้ใช้เป็นสูตร light ใครที่หน้าแห้งให้ใช้เป็นสูตร rich นั่นเองนะจ๊ะทุกคนโอเคไหมก็มี 2 สูตรให้เลือกประมาณนี้นะจ๊ะทุกคนอ่ะ นี่ก็คือสกินแคร์ที่ได้ไปต่อกับเราในปี 2026 ก็จะมีประมาณแค่นี้ อันนี้ก็คือ night routine ทำเท่านี้เลยจ้ะนะจ๊ะทุกคนนี่เห็นไหมหนังหน้าก็ดีขึ้น แต่ก็ไม่ได้ดีมากเท่าไหร่หรอก แต่ก็ดีขึ้นกว่าแต่ก่อนอยู่โอ้